สวัสดีครับ กลับมาดูภาพรวมครับ ภาพรวมโดยรวมครับ นี่ก็ทางเข้ามาที่นาครับทางปูนอย่างดีครับ นี่ภาพรวมครับผม ภาพรวมโดยรวมครับ ผลงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ดู นี่ครับผลงานปีนี้ครับปีหกหก ภาพรวมของของงานปีหกหกครับผม นี่ครับ สวยงามครับผมโตขึ้นเยอะครับ ครับภาพรวม สรุปผลงานปีหกหกครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สรุปผลงานต้นพยุงนี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ ห้าสิบปีแล้วครับนี่ เผลอๆกอดกันผม <laughs> นี่ครับ เอาไว้ครับเป็นต้นใหม่เกิดมาก็เอาไว้ครับต้นพยุงผมไม่ตัดครับเสียดาย เพราะชื่อเขาเป็นมงคลครับ ครับภาพโดยรวมครับ สรุปผลงานปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ต้นขนุนของเรา ต้นไม้ที่เราปลูกอะโวคาโดก็ยังเกิดครับยังไม่ตายครับ ที่ปลูกเอาไว้ครับเลย อันนั้นอะโวคาโดที่เอามาปลูกทดลองครับไม่ตายเหมือนกันครับแข็งแรงเหมือนกัน เออแน่นอนเหมือนกันอะโวคาโดอะโวคาโดครับ ครับ ผลงานโดยรวมครับ วันนี้ มีทั้งสมหวังและผิดหวังเป็นของธรรมดาครับ การทำไร่ ใช้เวลาครับใช้ความอดทน ครับ ใช้ความรัก ดูแล นี่ครับผม ภาพโดยรวมครับสรุปผลงาน นี่พยุงหน้าบ้านก็ยังเหมือนเดิมครับปลูกบัวไปกินอีกต่างหาก ไผ่กิมจูก็ได้ผลงานเยอะครับ นู่นครับ ผลงานปีที่แล้วครับไผ่กิมจูครับ แตกออกออกผลครับผม ไม่ผิดหวังครับ ต้นประดู่ครับ นี่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับต้นประดู่ต้นนี้ อันนี้ก็เรายังไม่ทำเลยดูครับต้นขนุนแถวนี้ไม่ได้ดูแลนะครับต้นขนุนจนหญ้าคาเขาขึ้นเลย อันนี้ผลงานของปีที่แล้วครับยางนาครับปลูกกันสู้กันหน้าดูกับต้นพยุงครับเลย ไม่ยอมตายครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะยิ่งขึ้นดีครับ <laughs> สองต้นสามต้นสี่ต้นครับฝั่งนี้ ไม่ตายครับต้นยางนาครับมาปลูกต้นนี้ เอามาปลูกสู้กับต้นไม้พวกนี้เขาไม่ตายครับปลูกแบบธรรมชาติเลยเหมือนกัน <laughs> สวยอีกต่างหากครับชุดนี้ยังไม่ตายครับ ขาชิงที่ปลูกไว้ปีที่แล้วดูสิครับเต็มไปหมดเลย ที่แรกนึกว่าจะไม่ติดครับ อันนี้เหลือกินเหลือใช้ครับวันนี้ ว่าจะปลูกไว้กินครับที่แรกว่าจะไม่ว่าจะไม่เกิดแล้ว ครับก็เป็นเหลือกินเหลือใช้ครับ พยุงครับต้นพยุง ไว้หน้าบ้านครับ กันพยุงทุกอย่างครับ ชื่อมงคล บ้านก็ต่อเติมขึ้นมานิดอีกหนึ่ง <laughs> ให้มันดูน่าอยู่ครับ ครับต่อเติมเข้ามา อยู่แบบง่ายๆครับเกษตรกรครับนานๆเรามาบ้านที นี่แหละครับนั่นเราก็ทำต่อปรุงขึ้นมาใหม่ ครับ นี่ที่ปลูกไว้ครับนี่ อันนี้ก็ปลูกครับนี่สูงครับมันสู้กันครับเนี่ย อันนี้อันนี้โตเร็วกว่าต้นมะม่วงโตเร็วกว่าต้นพยุงอีกครับพยุงนี่ ปีเดียวนี้ครับผลงานของเขาละครับนี่แหละ ที่ปลูกเอาไว้ครับพร้อมกับขานี่แหละมันสู้กัน บ่อปลาก็ยังมีปลาเยอะอยู่ครับ นี่ครับต้นยางนาสู้กับนี่แหละครับ ไม่ตายครับไม่ตายนี่ครับ ไม้ยางนาครับแถวนี้ ปลูกแข่งกันครับยิ่งมีต้นไม้จะยิ่งสู้กันดี นี่ครับนี่นี่ก็ยังไม่ตายครับนี่ยิ่งสู้กันดี ผลงานเลยอันนี้นาทำนาข้าวเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ปีนี้ก็ ผลฟ้าไม่ค่อยดีเหมือนปีก่อนครับ ออกจากแรงๆนิดนิดหนึ่งครับแต่นาล่มนี่ก็ได้อยู่ครับ อันนี้ครับ อันนี้ต้องเลี้ยงปลาครับปลาดุก ปลูกคา ก็ยังไม่ตายครับพอผม หยุดไปทุกอย่างก็หยุดไปตาม ผลงานโดยรวมครับ สรุปผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โอ้โหยากความมัน ยากเจ้าชู้อะไรโอ้โหเต็มขาไปหมดเลยพันอ่ะนี่ครับ พยุงครับนี่ก็ไม่ตายครับนี่ นี่ก็ไม่ตาย ถือว่าโอเคครับปลูกเอาไว้ ปีหน้ายิ่งจะใหญ่กว่าปีนี้อีก นู่นครับต้นไผ่หวานครับ ก่อนที่ผมมาห่มปีที่แล้วเป็นไง ปีนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ ปีนี้เพียบครับต้นใหญ่ครับ ชี้โด่งเลย ติดแล้วครับ ไผ่หวานครับไผ่หวาน ผลงานครับ อันนี้โซลาร์เซลล์ของเราครับแผ่นโซลาร์เซลล์ของเรา นี่ก็ไล่มัน ครับสรุปผลงาน อันนี้หญ้านี่สูงมากนะครับเนี่ยท่วมหัวเลยครับเนี่ย หญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาเรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมชาวบ้านที่เขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์จริงเท็จเราก็ไม่รู้อีกครับก็เรียกตามที่เขา มาครับ นี่นะครับมาถึงวันแรกผมทำใจไม่ได้ครับ หญ้าท่วมเลย ผมก็ถางครับใช้เวลา ชั่วโมงครึ่งครับกว่าจะได้ขนาดนี้ครับ นี่ครับกว่าจะได้อย่างนี้ ใช้ชั่วโมงครึ่งเลยครับนี่ หญ้ามันท่วมหัวครับจอก จนหักไปเละอันหนึ่งแล้วครับผม อันนี้บ่อที่จกไว้ ห้าหมื่นครับก็มีน้ำอยู่แค่นี้นะครับ ว่าจะเอาน้ำไปใช้ก็ยังดีครับยังมีน้ำครับ บ่อนี้ใช้เงินต้องห้าหมื่นนะครับเนี่ย ก็ยังดีครับ ยังมีกบปีปลาให้เห็นอยู่ครับเลี้ยงปลาอยู่ ให้ได้กินครับยังมีน้ำหนุนครับ ลอยอยู่ฝั่งนู้นครับ กบธรรมชาติครับเราไม่ได้เลี้ยงหรอกครับ ครับนี่แหละครับผลงานนี่ก็แผ่นโซลาร์เซลล์ ต้นไม้ บังอยู่ครับก็ยังไม่ทำงานไม่ได้ครับ ครับประสบความสำเร็จครับทนดีครับยี่ห้อนี้ ช่างเขามีฝีมือครับ ต้องขอบคุณช่างเขาครับเขาทำให้ดีจริงๆครับไม่มีปัญหาเรื่อง พลังงานแสงอาทิตย์เลยครับสวัสดีครับ